มาสิครับนะตอนนี้เรา ไม่หนีไปไหนครับนะเราไม่หนีไปไหนนะครับนะถึงแล้วนะครับถึงแล้วนะครับศาลนะครับนี่ครับ สี่ครับ เราก็ได้เดินทางมาถึง มีอะไรที่จอดด้วยเป็นไงครับที่จอด VIP ไหม สอบบอกครับเรา มาแล้วนะครับนะมาแล้วนะครับไม่ใช่หนีคดีนะครับจะเคยตัวแล้วกลัวคนอื่นจะหนี นะสิครับนะ มาแล้วนะครับ มาแล้วครับพี่ครับมาแล้วนะครับ ไม่ใช่แบบกลัวแบบ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลจังหวัดชลบุรีนะพี่ครับนะ พี่ครับเอานะครับ มาแต่เช้าเลยมาแต่เช้าเลยกลัวที่ไหนแล้ว กลัวที่ไหนเราอยากเจอนะอยากเจอนะคิดฮอดคิดฮอด อยากเจอนะคิดฮอดคิดฮอด เดี่ยวดินแดงอยากเจอนะก็เลยมาหา
เดี๋ยวสะพานควาย
เดี่ยวสะพานฟ้า เดี่ยวสะพานฟ้าอยากเจอนะ ก็เลยมาหาหน่อย
เดี่ยวสะพานควาย
เฮ้ยของเดี่ยวไหนวะ ไปสิครับก็มาถึงแล้วนะครับนะ ไปสิครับตอนนี้ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับเดินทางมาถึงแล้ว นะครับเดี๋ยวให้พี่เดียวนะครับพารีวิวสิครับเนาะ ใครเข้ามากดไลค์ครับเราถึงศาลนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิครับนะ เดียว ทำอะไรเช้าเลย ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
เดี๋ยวพาพี่เดียวไปถ่ายป้ายก่อนมา
ผมอยากรู้ว่าควายอ่ะไปเกี่ยวอะไรกับมัน
อะไรนะ
ผมอยากรู้ว่าเดี่ยวสะพานควายไปเกี่ยวอะไรกับมัน
เหรอ
อยากได้คำตอบ
นี่สิครับก็มาถึงกันแล้วครับนะเดี๋ยวก็จะมาจุดไฮไลท์ครับสิครับนะที่เก่าของพวกเราสิครับนะนี่ ให้มันรู้ว่าเรามาแล้วครับทุกท่านเรามาแล้วนะพี่เดียวยืนดิ นี่ครับมาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับนี่ ดูเรื่องกระเบื้องล้าครับ <laughs> จากนครพนมนะครับแล้วเราก็มาถึงแล้วครับนี่ไป ทนายพี่ครับทนายรออยู่ครับไปเดี๋ยวพาไปเปิดตัวทนายครับว่าวันนี้ ทนายพร้อมเปล่าทุกท่านนี่ครับทุกที นี่เราก็มาถึงแล้วนะครับ วันนี้ก็มาแต่เช้าเลยครับตื่นเต้นครับ มาเช้าเลยครับตื่นเต้นครับ FC รู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับก็เลยต้องมาเช้าๆครับนะ ก็ขอกำลังใจรัวๆครับ นะเราก็เข้าสู่กระบวนการครับเราไม่ได้หนีนะครับนะ เราไม่ใช่หนีเราไม่ได้ไปปลอมแปลงเอกสารใครเราไม่ได้ไปอะไรใครเราก็ เข้าสู่กระบวนการนะครับ ไม่ต้องกลัวคนอื่นหนีนะคนอื่นเขาไม่หนีหรอกนะนี่ เขาอยากเจอหน้าคุณ นะไป พี่ก็เจอหน้า ครับพี่ครับตอนนี้ก็ อยากเจอหน้า ทนายเรามาเต็มครับ ทนายเรามาเต็มกราฟเลยสิครับนะ พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ครับ วันนี้มากับทนายคนสวยด้วย โอ้ยวันนี้ทนายมา3 คนเลย นี่มาให้กำลังมาแบบเต็มกราฟเลยใช่ไหมครับเนี่ย กินข้าวมายังทนาย ยัง โอเคครับไปเดี๋ยวผมขอนั่นก่อนนะพี่เดียวไปนู่นก่อนพี่เดียวมา